กีตาร์ตัวนี้เสียงเขาก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าวันนี้ผมจะเปลี่ยนสายเป็นสายใหม่นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นนานนะเขาจะเหมือนแบบเป็นสนิมอะสัมผัสทุกอย่างมันก็จะไม่ไม่ค่อยดีแล้ว ความกังวานอะไรพวกนี้ก็น้อยลงเนี่ยผมสั่งซื้อสายมาของ D'addario นะครับยี่ห้อนี้ก็หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วรุ่นนี้เขาจะเป็น Nickel Bronze นะครับเขาจะมีความพิเศษของเขานะเสียงจะแบบนุ่มกังวานแล้วก็มีความใสด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็เอาสายเดิมออกก่อนนะครับ พอเอาสายออกจากลูกบิดหมดแล้วนะครับเราก็จะมาเอาสายออกจาก ตรงนี้ก็หาอะไรมางัดตัวหมุดตัวนี้ขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็ระวังนิดนึง เราก็ดึงสายออกได้เลยเก็บหมุดให้ดีๆนะครับอย่าให้หาย หลังจากเอาสายออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเขาหน่อยนะครับถ้าใครมีพวก lemon oil แล้วพวกนี้ก็จะยิ่งดีเลยนะ มันจะช่วย ดูแลยืดอายุการใช้งานของพวกอุปกรณ์พวกนี้พวกไม้พวกอะไรพวกนี้พวก fret ทีนี้เราก็เอาสายมาใส่ได้เลยนะ ผมจะเริ่มที่สายหกก่อน แล้วก็ใส่หมุดลงไป โอเคย้ำหมุดให้แน่นๆนะครับ ทีนี้เราก็มาเอาสายใส่ลูกบิดกันเลยนะครับผมจะเริ่มที่สายหกก่อนสลับกันไปเหมือนเดิมนะ จะสลับสายหกสายหนึ่ง สายห้าสายสองอะไรประมาณนี้เพื่อความ balance สายที่เป็นส่วนเกินพวกนี้เราก็ใช้คีมตัดลวดตัดออกได้เลยนะครับ แล้วก็ เราก็มาตั้งสายกัน โอเคตั้งสายเสร็จแล้วนะครับก็ลองมาฟังเสียงกันดูเนาะแม้ว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นสายเบอร์สิบเอ็ด ก็ค่อนข้างใหญ่ แต่ก็จับไม่เจ็บมือเลยนะ เสียงจะกังวานใสมากกว่าเดิม